คุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต๋าต้องเล่านั่นเองนะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของไรอัลกาจบัณฑิตนะกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับคุณผู้ชมที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีดราม่าเกิดขึ้นวันนี้ใครขี้เกียจอ่านหรือตามไม่ทันเดี๋ยวเรามาสรุปกันเนี่ยก็คือหาข้อมูลมาให้เบื้องต้นแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมเอาจริงๆแล้วเนี่ยไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาเป็นคนที่เรียกว่าคว้าใจบรรดาเหล่าพ่อยกแม่ยกเนี่ยจากรายการไมค์หมดหนี้เนี่ยทางช่อง Workpoint 200 กว่าสมัยด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการประกาศยุติแชมป์นั่นเองเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางของไรอันเนี่ยนะฮะกว่าจะเป็นศิลปินที่สดใสแล้วก็มีคนรู้จักเนี่ยก็โอ้โหเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ทำเพลงแถมเดินหน้าสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับมาเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยนะล่าสุดมีการไปรับรางวัลเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมก็คือคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นี่แหละนะฮะกับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับงานนี้ไรอันเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะคุณผู้ชมเราก็มีสัมภาษณ์มาด้วยวันนี้เดี๋ยวได้ไปฟังกันท้ายคลิปนะฮะว่าไรอันเนี่ยพูดอะไรไงบ้างเอาคร่าวๆก่อนนะครับคุณผู้ชมไรอันเนี่ยบอกว่าขอบคุณนะฮะทุกแรงโหวตซึ่งคะแนนนี้เนี่ยน่าจะมาจากการโหวตนะฮะแล้วแน่นอนว่าแฟนคลับของศิลปินท่านอื่นๆเนี่ยก็ทุ่มแรงกายแรงใจนะฮะแรงทรัพย์ต่างๆเพื่อที่จะโหวตแล้วก็ให้ศิลปินของตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลนี้ปรากฏว่างานนี้ไรอันเป็นคนได้รับรางวัลนั่นเองนะไรอันบอกว่าขอบคุณทุกแรงโหวตเลยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณไมค์หมดหนี้สถานที่ที่ได้เติบโตและก็ขอบคุณค่ายยุ้งข้าวเป็นค่ายเล็กๆที่โคตรจะน่ารักแล้วก็อบอุ่นเลยนะครับขอบคุณแม่เดือนนะที่ให้โอกาสขอบคุณพ่อใหญ่ที่ให้ความสามารถของไรอันเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นความสามารถของไรอัลกาจบัณฑิตคนนี้นะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่เคียงข้างแล้วก็อ้อมกอดที่อบอุ่นนั่นเองครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกๆคนและก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยที่ทำให้เกิดวันนี้ของไรอัลกาจบัณฑิตขึ้นมานะครับที่อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งนะครับและก็อะไรที่ไร้สาระที่ไร้ค่ากับชีวิตเนี่ยอย่าไปสนใจแม้แต่ชำเลืองตามองนั่นเองครับมีหน้าที่พัฒนาก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเกิดกับแกเองไอ้แว่นแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะนั่นเองนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไรอันเนี่ยได้มีการพูดเอาไว้หลังจากที่ได้รับรางวัลเนี่ยคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 กับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยยังไม่จบครับคุณผู้ชมหลังจากที่อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์นะโพสต์แรกเนี่ยก็เป็นภาพของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชวดรางวัลนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่หมอลำเด้อนะรางวัลนี้อุ๋งอิ๋งเธอเคยได้แล้วนะฮะแบ่งไรอัลกาจบัณฑิตจะผิดอะไรในเมื่อชาวไทยเนี่ยโหวตให้มานั่นเองครับสงสารแต่ FC หน้าซ้ำๆนะกระหน่ำโหวตมโหฬารปานผีบ้าพอไม่ได้ก็ระกำช้ำอุรานะครับแล้วก็บอกว่าไปไปหามาม่ากินแล้วก็นอนนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นโพสต์แรกเลยนะของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์เหมือนกันนะฮะบอกว่าหมอลำตรงไหนแล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็บอกว่าหมอลำหลายเพจเนี่ย FC หมอลำนะครับคุณผู้ชมจำนวนมากตั้งคำถามว่าไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยเป็นหมอลำตรงไหนนะฮะจึงได้รับรางวัลลูกทุ่งเว้นวรรคนะตรงนี้มีประเด็นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หมอลำนะฮะยอดนิยมนั่นเองครับคมชัดลึกอวอร์ด 2025 นะฮะลำให้ฟังสักกรอนสินะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยได้โพสต์เอาไว้แล้วก็บอกต่อนะคุณผู้ชมบอกว่าเดิมรางวัลนี้เนี่ยชื่อว่ารางวัลลูกทุ่งยอดนิยมนะครับต่อมาเนี่ยเมื่อกระแสหมอลำมันแรงนะครับคุณผู้ชมทางงานเนี่ยเขาก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อจากลูกทุ่งยอดนิยมเนี่ยเปลี่ยนมาเติมคำว่าหมอลำเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับคุณผู้ชมเว้นวรรคนะครับลูกทุ่งแล้วก็เว้นวรรคหมอลำเนี่ยไม่ใช่ลูกทุ่งหมอลำติดกันนะครับคุณผู้ชมความหมายของรางวัลนี้ก็คือผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้เนี่ยจะเป็นนักร้องลูกทุ่งก็ได้นะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นนักร้องหมอลำก็ได้เหมือนกันนะครับคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยไม่มีคณะกรรมการตัดสินเนี่ยผู้ที่จะชนะรางวัลนี้เนี่ยก็คือจะได้คะแนนโหวตจากคนทั่วทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมตัวรางวัลเนี่ยเป็นโล่พลาสติกไม่มีเงินให้สักบาทเดียวนะครับแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจนั่นเองครับก็คือตีความหมายไม่แตกดราม่าซะแตกเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นโพสต์ที่2ของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีที่มีการโพสต์เอาไว้จนมันเกิดดราม่าเกิดขึ้นนี่แหละนะครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ได้มีการอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมบอกว่าอธิบายจนมือหงิกนะนี่คือรางวัลลูกทุ่งหมอลำเว้นวรรคไม่ใช่ลูกทุ่งหมอลำติดกันนะฮะนักร้องลูกทุ่งเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับนั่นเองนะหมอลำก็มีสิทธิ์ได้รับเช่นเดียวกันนะครับจัดโดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึกในเครือเนชั่นไม่ใช่เวิร์กพอยต์ใช้คะแนนโหวตจากทั่วประเทศนะฮะไรอันเนี่ยก็มี FC ภาคกลางของเขาเนี่ยส่วนอุ๋งอิงเนี่ยก็มีของเธอทางอีสานเนี่ยมาลัยแสนมาลัยล้านเนี่ยก็เคยได้กันมาทั้ง2คนแล้วนะครับคุณผู้ชมปีกลายนี้เนี่ยอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้รางวัลนี้ไปปีนี้ไรอันได้ก็แบ่งๆกันชมเชยแล้วก็บอกว่าใจคอเนี่ยจะเอาคนเดียวทุกปีเลยเหรอเนี่ยแล้ว FC เนี่ยจะอะไรนักหนาฟาดงวงฟาดงานนะถึงเพจอาจารย์สอเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะแล้วมันก็เกิดดราม่าเกิดขึ้นนะสรุปง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าเรื่องราวของการโหวตนะฮะและก็เรื่องราวของแฟนคลับเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ศิลปินตัวเองเนี่ยได้รางวัลเนี่ยฮะเพราะว่าเอ็นดูรักเขาแล้วก็ชื่นชอบในผลงานแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะรางวัลเนี่ยมันก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะก็เหมือนที่อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่ารางวัลเนี่ยไม่ได้มีเงินให้สักบาทหนึ่งนะแต่ว่ามันคือคุณค่าทางจิตใจเนี่ยพอศิลปินที่เรารักได้เนี่ยก็นะมันดีใจทั้งแฟนคลับด้วยแล้วก็ตัวศิลปินเองด้วยนะทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีบางคนที่ชวดรางวัลแล้วก็บางคนที่ได้รางวัลนะฮะปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รางวัลนี้ไปปีนี้ไรอันได้นะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็เกิดดราม่าเกิดขึ้นว่าไรอันเนี่ยหมอลำยังไงหมอลำตรงไหนนะฮะจนกระทั่งอาจารย์สัญลักษณ์เนี่ยเขาได้มีการออกมาชี้แจงว่ารางวัลนี้เนี่ยก็คือรางวัลลูกทุ่งหมอลำเนี่ยดังนั้นเนี่ยคนที่จะได้เนี่ยก็คือทั้งลูกทุ่งและหมอลำนั่นเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นดราม่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะฮะไรอันเองก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะฮะส่วนอุ๋งอิงเองก็มีแฟนคลับเยอะต่างคนก็ต่างให้กำลังใจศิลปินตัวเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังเสียงไรอันกันหน่อยครับที่มีการพูดความรู้สึกเอาไว้หลังจากที่ได้รับรางวัลนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือขอบคุณคะแนนโหวตนั่นเองเนี่ยก่อนที่มันจะกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นนี่แหละนะคุณผู้ชม ซึ่งโอ้โหตอนนี้เรียกว่าชาวเน็ตตีกันโอ้โหในคอมเมนต์ต่างๆนานารวมถึงคอมเมนต์ของในเฟซอาจารย์สัญลักษณ์เนี่ยก็มีการตีกันอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามเพจต่างๆที่มีการไปลงเนี่ยก็ยังมีการไปคอมเมนต์โต้ตอบกันไม่หยุดนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากระแสหลังจากได้รับรางวัลเนี่ยไม่มีตกเลยเลยครับสำหรับดราม่าในครั้งนี้ไปฟังไรอันกันหน่อยครับคุณผู้ชม
คือดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับกับรางวัลนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มาแค่แบบว่า คณะกรรมการอ่ะเป็นแบบว่า แม่ๆแฟนๆร่วมกันตั้งใจโหวตให้เราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าซาบซึ้งที่ว่าแม่ๆเขาตั้งใจแล้วก็ คือเขาทุ่มเทเพื่อเราจริงๆครับ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมสำหรับรางวัลในวันนี้
โอ้โหถ้า ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็ว่าจะเป็นทางค่ายนะครับ แล้วก็ทางแม่ๆแฟนๆนะครับ ทางไมค์หมดหนี้นะครับสำคัญที่สุดคือเป็นแฟนๆครับผมที่ร่วมตั้งหน้าตั้งตาโหวตกันตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับบางวันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ไม่ทำ แล้วก็มาโหวตให้เรานะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบมีกำลังใจทำงานต่อไปไหม
แน่นอนเป็นแรงผลักดันที่ดีเลยแหละ ในการที่ทำให้เราแบบว่าตั้งใจทำงานนะว่าทุกวันนี้ การทำงานของเราแต่ละงานเวลาไปเวทีอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยความสุขแล้วก็เขาเรียกว่าพลังที่แม่ๆเขาส่งให้ต้อนรับเสียงตบมือเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่ามีไฟในการทำงานมากขึ้น
เออ ล่าสุดเลยครับคอนเสิร์ตใหญ่ขายบัตรหมดภายใน1 นาทีครับ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงปะล่ะใช่ไหมใช่ไหม
จริงปะเนี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้จริงป่ะจริงป่ะ
อุ้ย
ผู้จัดการจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมดแล้วเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้
เฮ้ยหมดแล้วโทรเอาแล้วอุ้ยอุ้ยมันก็โอ้ย
เฮ้ยเพิ่งรู้
อุ้ยเป็นไงความรู้สึกเป็นไงดีใจไหมโทรเอา
เฮ้ยอยากจะร้องไห้
เอออุ้ย
แต่ไม่ร้องไม่ร้องเพราะเราแต่งหน้ามานาน
เอ้ยร้องไปร้อง ดีใจเออเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจครับดีใจครับคอนเสิร์ตใหญ่ The Ryan Concert 12 กรกฎาคมนี้นะฮะ บัตรหมดแล้ววันนี้เพิ่งทราบมาบัตรหมดแล้ววันนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่
เออ
support แล้วก็ซื้อบัตรเลยนะครับใครที่ ยังไม่ได้ซื้อบัตรไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวหนูมีเก็บไว้5ใบเดี๋ยวปล่อยให้ ได้ปะ
ดีดี
เราต้องหาตังค์เข้าบ้านบ้างอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแบบนี้จะไปคุยกับผู้ใหญ่ไหมครับว่าจะมีการเพิ่มลงเพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาพูดอยู่ว่าอยากจะเพิ่มรอบแต่ว่าหนูก็บอกว่าเอ้ยพี่จ๋าขอรอบแรกให้รอดก่อนดีไหม
อ้าวเหรอดีเอาจริงเหรอ
ใช่ดีไหมเอารอบแรกก่อนดีเนาะเอารอบแรกก่อนดีกว่า
แต่คิวหนูแต่คิวเราได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่ายื่นมายังไงก็ได้
อ่า
แล้วก็มีการอะไรต่อ
แต่ขอให้รอบแรก
ไปก่อน
ผ่านไปด้วยดีก่อน
แฟนๆจะได้เห็นอะไรพอ spoil ได้หรือยังอ่ะ
แฟนๆจะได้เห็นในคอนเสิร์ตแน่นอนว่าเห็นหนูแน่นอน
โอเค
เห็นหนูหนึ่งแล้วทีนี้ปกติเวลาไปงานข้างนอกจะไม่ค่อยเต้น ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ก็ ไม่ค่อยเต้น
อะไรครับเนี่ย
ก็เต้นมีเต้นซึ่งแม่ๆหลายคนอยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เต้นแบบว่าเฮ้ยไรอันทำไมดูเคอะดูเขินเลยไม่เต้นไม่อะไรเงี้ยเต้นเดี๋ยวมีเต้นแน่นอน
แล้วสบายอะไรอีกครับนอกจากเต้น
ไม่บอกหรอกนะแล้วก็ไม่รู้รู้แค่นี้
แง้มๆหน่อย
เต้นได้แล้วจะเต้นได้แล้ว
อะ
ไหนจะเต้นได้แล้ว
จะเต้นได้เหรอถ้าใครอยากรู้ว่าเต้นได้เหรอก็ซื้อบัตรมาสิ
แล้วเราซ้อมไปถึงไหนแล้วตอนนี้
จะซื้อได้ไงอะบัตรหมดแล้วอะไรอันจะซื้อได้ไงบัตรหมดแล้วอ่ะ
ซ้อมถึงไหนแล้ว บอกว่ามีเก็บไว้5ใบไง
ประมูลไหมประมูลไหมบัตรเนี้ย
รอก่อนรอถึงว่าเอ้ยยามคับขันเดือนนั้นแลกเงินเข้าช้าขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มันเนรมิตเป็นเวิร์กพอยต์เป็นไอ้นี้ด้วยไหมคอนเสิร์ตไอคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเวิร์กพอยต์ทำเป็นบิ๊กฮอล
โอ้ย
อุ้ยนี่คือไม่รู้เหรอ
ตกไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
ไอ้อะ
เวิร์กพอยต์ทำบิ๊กฮอลครับที่เป็นครั้งแรกเลยครับบิ๊กฮอลของที่นี่นะครับแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยที่จอดรถก็กว้างขวางวิสัยทัศน์ดีงามยอดเยี่ยมนะครับมีอาหารการกินพร้อมนะครับถึงจะบูดไปบ้างแต่ก็พอทานได้
เอ อ เออ แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวมาไงฮะมาดูคอนเสิร์ตคุณฮะ
ก็แต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้สว่างเพราะกล้องจับได้ทุกคนครับเพราะว่าเวลาขึ้นจอมอนิเตอร์เนี่ยจะได้โอ้โหคือมันจะได้เห็นภาพชัดทาลิปให้แดงนะครับแต่งชุดยังไงแล้วแต่ให้เด่น
เออ
ใครเขาเป็นโอเค
เขากรี๊ดคุณไง
ไม่ใช่เขาคิดศิลปินฝั่งเขาฝั่งนู้นไม่เกี่ยวกับเรา
เอาเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นรูปเป็นร่างและคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเราอ่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครั้งนี้คือเราก็ตื่นเต้นแต่แรกว่าผู้ใหญ่มาบอกเราว่า เนี่ยเดี๋ยวมาคอนเสิร์ตใหญ่นะบอกเฮ้ยมันจะออกมารูปแบบไหนอะไรเงี้ยพอได้ไปนั่งคุยนั่งอะไรแล้วก็มีความตึงเครียดนะฮะเขาก็ด่าข้ามหัวไปข้ามหัวมา ใช่ก็มันยังไม่ลงตัวแต่ตอนนี้โอเคละโอเคละเหลือซุ่มซ้อมให้เต็มที่แล้วก็
เออ
พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้สดับรับฟังอย่างเต็มเปี่ยม นะ
ขอบคุณอะไรแฟนๆเออ
ใช้คำเขาลูกทุ่งไงเขาลูกทุ่ง
อ่ะขอบคุณอะไรแฟนๆคุณหน่อยครับลมใต้ปีกของคุณฮะ
ขอบคุณลมใต้ปีก ทุกกำลังเลยนะครับที่ช่วยให้พยุงหนูได้ขึ้นลอยสูงสู่ฟ้าอันไกลโพ้นนะครับจนถึงที่นี่บินจากเวิร์กพอยต์มาถึงนี่เลยนะ
เออ
บินมาไกล <laughs> บินมาไกลมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
เขาบินได้ไกลอีกกว่านี้อีกนะ
ใครบิน
เขาบินได้ไกลกว่า
ดีงามเลยขอเป็นอย่างนั้นไม่ต้องเป็นปีกแล้วเป็นเครื่องบินขอเป็นเครื่องบินนะ
เออ
มันเมื่อยต้องกระพือบ่อยๆอ่ะ เข้าใจปะขอเป็นปีกแบบปีกเหล็ก ขอบคุณแม่ทุกๆคนครับแล้วก็ FC ที่ไม่ได้มาเจอกันอยู่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับยังไงเดี๋ยวถ้าคอนเสิร์ตรอบนี้ออกมาดีรอบแรกก็จะมีรอบ2
อ่า
ครับผมแต่อย่าคาดหวังว่าจะมีรอบ2เอารอบแรกก่อน
ขอไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อน
เออ
ขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าคุยแต่ละครั้งก็เป็นเรื่องยาก
เออ
เรื่องเงินเรื่องใหญ่
เออเพราะว่าเราต้องเก็บเงินสร้างบ้าน
ใช่ใช่ เก็บเงินสร้างบ้านครับผมเรื่องเงินขอพูดน้อยนิดนึงแล้วกันเนาะ
เออถ้าคุณไรอันขออนุญาตยินดีย้อนหลังกับการเรียนจบเป็นยังไงครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับนี่สั่งพวงมาลัยไป100 กว่าพวงแล้ว
เออ
ไม่ได้ไหว้จานไหว้เพื่อน ไหว้เพื่อนจบเพราะเพื่อนจริงๆจบเพราะเพื่อนจริงๆเพราะว่าเพื่อนๆนี่ support เต็มที่ตั้งแต่แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นนักศึกษาวันแรกเพื่อนก็เอ้ยพอใครเริ่มจากเราก็แบบช่วย support เราแล้วไม่ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์บางคนก็โอ้โห support เราเต็มที่ครับ ไม่พูดดีกว่านะเดี๋ยวนี่
ก็คือเพื่อนมีส่วนช่วย support ทำให้เราเรียนจบเลยใช่ไหมสำหรับครั้งนี้
เพื่อนเนี่ยโอ้โห บุกน้ำย่ำโคลนฝ่าสายฝนมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยเอาเอกสารมาเซ็นแค่เอกสารใบเดียวก็มาหาเราอย่างเงี้ยพอพูดชื่อเลยไอ้ต่อไอ้ตั้มไอ้ซัน
อ๋อ
ไอ้ไอ้
เอาหมดเลยเหรอ
นี่มาสี่คนนี้เป็นหัวเรือที่ช่วย
เออ
ก็จะมีช่วงปี1ปี2มีไอ้กิฟกับไอ้หลิงจะช่วยโรงเรียนแล้วก็ช่วยสอบให้
เขาแซวกันว่าเราได้เกรดเอค่อนข้างจะเยอะเราก็เลยต้องแบบเอาพวงมาลัยในการเส้นเพื่อน
เป็นข่าวปลอม
อ่ะขับอ่ะจริงๆเหรอ
เกรดเอเป็นข่าวปลอม
อ่ะแต่ว่าเกรดออกมาก็สวยใช่ไหมสำหรับการเรียนจบ
ก็สวยเพราะว่าติด F ไปวิชาหนึ่ง ติด F วิชาพละ
อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้วิ่งเก็บรอบมัวแต่ร้องเพลงอยู่
อันไหนเรื่องจริงแต่ละอ่ะแล้ว
นี่เรื่องจริง
อ่ะเรื่องจริงใช่ไหม
แล้ว ก็มาโรงเรียนใหม่เทอมนี้ได้ C บวก
เออ อืม
ถือว่าจบ แต่ก็เกรดไม่สวยก็แล้วแต่จบไปก่อนไม่ต้องเกรดนิยมอะไรหรอก
เออแต่ว่า แต่แม่ยกก็โอ้โหขนเงินให้
แม่ยกบอกว่าไม่เป็นไรเกรดไม่สวยไม่เป็นไรขอให้ลูกจบแล้วใส่ชุดครุย
เรียนจบ
แม่จะไปอยู่ที่มหาลัยแล้วรอแล้ว
หายเหนื่อยไหมครับในการเรียนจบแล้วกลับมารับงานเต็มตัวแล้ว
หายเหนื่อยมากครับเพราะว่าคือมันเหนื่อยจริงนะกับการเรียนไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอ่ะปวดหัวเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปสอบเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็โอเคแล้วอันนี้พอจบปุ๊บแม่ยุต่อโทเลยต่อโทเลย
แล้วความยุขึ้นไหมครับ
ไม่เคยฟังอะไรแบบนี้เลย ไม่เปิดรับไม่เปิดรับ
ตอนนี้ก็คือขอแบบลุยทำงานเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ
ทำงานไปก่อน ทำงานไปก่อนแล้วก็ตั้งใจร้องเพลงฝึกฝนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ฝึกแบบพวกเพลงสากล ฝึกไว้ก่อนเผื่อได้ไปแบบอินเตอร์เพราะว่าแอบไปดูดวงมา ดูดวงกับคุณเดือน ดูดวงไงบอกว่าเราจะโกอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงปะเนี่ย
จริงจริงจริง
เอ้ยแต่มีหมอรู้หลายสำนักบอกว่าปีเนี้ยคนในวงการบันเทิงอาจจะมีได้มีโอกาสไปโกอินเตอร์แล้วสร้างผลงานที่แบบ
เนี่ยแหละชื่อก็คือไลอัน
ชื่ออะไรคืออะไรอันคนแรก
หนึ่งคนละ
โอเค
มีคนเดียว
<laughs> คนเดียวเลยเหรอไม่แบ่งให้คนอื่นเลยเหรอ
คนเดียว คนเดียวที่เรารู้จักคนเดียว
เฮ้ยอะไรครับอ่ะโอเคเรียบร้อย
เขาถามอะไรไม่คุยไปเรื่อยเลย
ไปเรียบร้อยประมาณนี้ เก่งมากนี่เออลูกชายผมลูกชายผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณเอาคอเต่าด้วย my friend
<laughs> เหมือนแจ็คสันหวัง
นี่เขากอดคอแจ็คสันหวังมาแล้วนะคนเนี้ย
เออเออเออ
จริงเหรอ
ล้อเล่น